แฟนของเนตตี้ค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่หลายท่านก็น่าจะรู้จักกันดีนะคะสำหรับสาวเนสตี้ สไปร์ทซี่ค่ะ เธอนั้นก็เป็นเน็ตไอดอลชื่อดังเลยก็ว่าได้สำหรับหลายคนเองคุ้นหน้าคุ้นตากันเนื่องจากว่าเธอเองนั้นเป็นเน็ตไอดอลนะคะเจ้าของวลีฮิตหรูหราหมาเห่าเพราะเจ้าตัวนั้นแจ้งเกิดมาจากความสามารถในด้านการแต่งหน้าค่ะ ก็เรียกได้ว่าแม้ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นเด็กแค่อายุ 12 แต่ก็มี skill การแต่งหน้าไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ เพราะว่าฝีมือเทียบเท่ากับผู้ใหญ่และช่างแต่งหน้าดังๆ ซึ่งจากความสามารถตรงนี้เนี่ยทำให้เธอกลายเป็นเน็ตไอดอลขึ้นมาทันที แถมหลายคนชื่นชมและยกให้เป็นไอดอลเลยค่ะ เพราะสามารถพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ว่าจะเพศไหนก็สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองรักออกมาได้ดีมากๆด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่านอกจากจะดังในไทยแล้วนะคะความสามารถเธอเนี่ยยังส่งให้ตัวเองดังไกลไปถึงต่างแดน หลังจากที่มีรายได้เข้ามาไม่ขาดตัว เจ้าตัวสามารถสร้างบ้านในราคามูลค่ากว่า 800,000 บาทได้ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่านอกจากงานและก็เรื่องเงินแล้วเนี่ยเรื่องหัวใจก็ปังไม่แพ้กัน มีหวานใจตัวจริงแล้ว แถมยังมีโมเมนต์ออกมาให้เห็นกันเรื่อย แฟนหนุ่มจะหน้าตาดีขนาดไหนมาติดตามรับชมกันค่ะ